Here we go now. When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บเอากลับมาอยู่กับเราสองคนอีกเช่นเคยผมเลิฟครับ
ค่ะ และดิฉันสายป่านค่ะ
นะฮะวันนี้มาอยู่กับ Red Power Party ซีซั่นที่ 3 นะฮะซีซั่นที่ 3 ครั้งที่ 4 เราด้วย
ใช่ค่ะ วันนี้ก็มีแมตช์ลิเวอร์พูลนะคะ กับแมนซิตี้ใช่แล้ว
นะฮะแมนซิตี้ โอ้โห เรียกได้ว่าวันนี้นะ ดูเด็ดเผ็ดมันมากเลยทีเดียวนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่ามันหลังชนฝาแล้วอะยังไงเราแมตช์นี้เราต้องชนะ อยู่กันที่กรุงเทพมหานครนะฮะอยู่กันที่ร้าน
ใช่แล้วนะคะ My Story ค่ะ
นะฮะก็มากันง่ายๆเลียบทางด่วนนะฮะเอกมัยรามอินทรานะฮะหลัง CDC มายังไงก็เจอนะฮะเอาละฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในร้านนะครับเดี๋ยวเราขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรากันก่อนเลยดีกว่าที่ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมานะครับเริ่มกันตั้งแต่คาร์ลส์เบิร์กครับ
ค่ะ ค่ะ 188ASIA ค่ะ
ALCATEL onetouch ครับ
ค่ะ เฟรซ พลัสน้ำมะนาวพร้อมดื่มค่ะ
ครับผมรวมไปถึง 3K พลังหงแดงแรงระดับโลก
ค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยใช
ขาดไม่ได้เลย่ ฮะ
ชมรมลิเวอร์พูลไทยแลนด์นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วนะฮะและที่ขาดไม่ได้สำคัญที่สุดอีกหนึ่งอย่างก็คือบริษัท ไอมิวสิคเอนเตอร์เทนเมนต์
ที่ทำให้มีงานดีๆอย่างนี้นะคะ
ใช่แล้วนะฮะอ่ะ
อยากเข้าไปดูบรรยากาศแล้ว
เฮ้ยเราต้องเข้าไปแล้วล่ะ ตามมาเลยดีกว่าครับ นี่มากันที่บูธสิงห์ครับผมนะฮะโอ้โหโอ้โหเจอพริตตี้น่ารักเขาให้
ค่ะ เจอพริตตี้สาวสวยด้วยใช่
เอางี้
วันนี้มีอะไรมาบ้างเอ่ย
ให้พูดกันเต็มที่เลยฮะ
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะคะ ก็คือซื้อเบียร์สิงห์2ขวดแถม1ขวดค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ยังมีกิจกรรมดีๆด้วยนะคะ ก็เชิญโพสต์รูปค่ะ แล้วก็แฮชแท็กมาที่ Sing Stand Up for Go ค่ะ
นะคะ ก็โพสต์รูปสวยๆภายในงานนะคะ แล้วก็
ครับผม
add tag มาก็จะได้รับของรางวัลง่ายๆค่ะ
ใช่แล้วนะฮะก็เอาล่ะนี่บูธสิงห์นะแค่นี้ก็รู้สึกว่าเราอิ่มเอมใจแล้ว
ค่ะ อิ่มเอมใจเพราะว่าสาวๆหรือเปล่าคะ
ไม่เราจะได้เข้าไปโพสต์รูปไง
อ๋อ โอเค ไปดูอีกบูธหนึ่งไป
อ่ะไปดูต่อเลยดีกว่าครับ มาที่บูธถัดมานะฮะ188 ASIA นี
นี่เลยลงทะเบียนนะคะเข้าร่วมงาน
่ แล้วลงแล้วมันได้อะไรแล้ววันนี้188 ASIA มีอะไรมานำเสนอ
ค่ะ
อ๋อเรามีเสื้อมาแจกค่ะ
ฮะ
ถ้าเกิดใครมาเป็นคู่นะคะ ลงทะเบียนเป็นคู่เราก็จะแจกของรางวัลเป็นเสื้อค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ได้เขียนชื่อนะคะจับฉลากชิงของรางวัลจากทางบูธของเราด้วยค่ะ
โอ้โห เรียกว่ามีทั้งลุ้นแล้วก็เสื้อนี่ไม่ต้องลุ้นได้ทุกคน
โอ้
โอ้โห อะไรจะดีขนาด
แล้วสำหรับใครที่มาเป็นคู่ด้วยนะเมื่อกี้นี้ค่ะ
เราลองก็มาเป็นคู่แล้วเราก็ตัดผ่ากลางอย่างนี้ฮะ นะฮะอ่ะอย่าลืมมาทุกครั้งต้องมองหาบูธนี้ลงทะเบียน
ใช่แล้วนะคะ
เอาล่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรา move ไปขยับเข้าไปกันหน่อยดีกว่าขอบคุณครับมานี่เลยนะฮะบูธถัดมา
ไปดูบูธต่อไปค่ะ
ALCATEL onetouch นะครับ
ค่ะมาถามสาวสวยก่อนเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะวันนี้ก็มาพร้อมโทรศัพท์รุ่นใหม่ค่ะ ชื่อรุ่นแฟลชค่ะ
ครับผม อ่าฮะ
แบตอึดหน้าจอกว้างค่ะ แล้วราคาก็สุดคุ้มค่ะ
แบตอึดหน้าจอกว้างราคาก็สุดคุ้มมีตัวจริงมาให้ลองเล่นด้วย
มีค่ะ มีมาให้ลองเล่น
โอ้โหอะไรจะดีขนาดนี้งั้นเดี๋ยวเราสองคนคงต้องลองเล่นตัวจริงกันก่อน
ใช่แล้วนะคะมีของจริงมาให้ลองด้วย
อ่ะเดี๋ยวเราไปบูธถัดไปดีกว่าครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะค่ะมาที่บูธนี้นะคะต้องบอกว่ามาทุกทีต้องชิมเลยนะคะกับ
ใช่
บูธเฟรซ พลัสน้ำมะนาวพร้อมดื่มนะความสดชื่นพร้อมดื่มใช่ค่ะ
สดชื่นมากนะฮะ เราพูดเองคงแบบคงไม่สดชื่นเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราถามคนสวยประจำบูธดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นน้ำมะนาวแป้นแท้นะคะ ดื่มแล้วก็ให้วิตามินซีสูงนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยค่ะ
โอ้
ให้วิตามินซีสูงคืออร่อยและมีประโยชน์
แล้ววันนี้แจกฟรีไหมคะ มีชิมไหมคะวันนี้
ค่ะ วันนี้มีให้ชิมฟรีค่ะ ทางบูธเรา
อ๋อ
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวเราต้องหยิบคว้าเข้าไปชิมซะหน่อยก่อนเข้างานนะ
ค่ะอันนี้ให้คนละขวดใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อจริงนะฮะขอบคุณครับอันนี้เย็นนะอันนี้
อันนี้เย็นเหมือนกันจับแล้วนะคะ
ขอบคุณฮะ
ค่ะขอบคุณนะคะค่ะและตอนนี้นะคะก็อยู่ที่บูธ 3K นะคะพลังหงส์แดงแรงระดับโลกนะคะต้องถามว่ามีอะไรบ้าง
อ่าฮะ ใช่แล้วอ่ะ ครับผม
ก็ บูธ 3K นะคะ ก็มี3K BATTERY ค่ะ
อ่า
ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะว่า 3K BATTERY พลังหงแดงแรงระดับโลกนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้รอบนี้ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนแบตรอบหน้าก็ 3K นะคะ
เปลี่ยนแบตรอบหน้าอย่าลืม 3K ละกันนะฮะเอาล่ะแต่ว่า
อย่าลืม 3K
3K เขาก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากด้วยนะครับสำหรับแฟนๆหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านนะฮะกับแคมเปญยิ่งใหญ่แห่งปีเลยทีเดียวนะครับกับ 3K Unlimited Power การระเบิดพลังนะฮะเรียกว่าเป็นพลังเหนือพลังเลยเขาไม่ได้มีกิจกรรมเดียวนะเขามี3กิจกรรมสุดมันไม่ว่าจะเป็น
โอ้ มีกิจกรรมอะไรบ้างอ่ะ
3K Power Kick Challenge นะฮะอันนี้นะแบบเจ๋งมากเพราะว่าเขาจะไปดวลฟรีคิกนะฮะวัดความแม่นยำนะฮะกับใครไหมฮะกับสตีฟแม็กมานามานโอ้
โอ้โห ข้างใครมากค่ะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแล้วก็ยังมีนี่นะฮะการประกวดนะฮะ
ใช่อ่ะ
3K Power Red Queen Contest นะครับรวมไปถึงนะฮะ 3K Power Music Fest นะครับก็เอาใจใครที่แบบชื่นชอบเรื่องเกี่ยวกับศิลปินเรื่องกับเพลงนะศิลปินแถวหน้าของเมืองไทยเนี่ยมากันเพียบนะฮะ 4 เมษายนนี้นะฮะจะไประเบิดความมันกันที่หาดใหญ่นะครับ 6 มิถุนายนที่เชียงใหม่ 5 กันยายนนะฮะที่ขอนแก่นแล้วก็ส่งท้ายที่กรุงเทพนะครับในวันที่ 28 พฤศจิกายนก็ส่งท้ายปลายปีเลยยังไงติดตามรายละเอียดกันได้นะครับที่ www.facebook.com/3K พลังหงแดงครับ
ใช่ค่ะก็ติดตามเนาะจะได้ดูแม็กปนมาด้วย
โอ้สุดยอดนะฮะอ่ะมาที่บูธต่อไปเลยดีกว่าครับ
โอเคค่ะ
นี่มาที่บูธต่อมานะฮะบูธนี้เนี่ยเขาเชิญ paint ฟรีนะฮะเราไปยุ่งกับป้ายเขาหรือเปล่า
ใช่แล้วนะคะ มีหลากหลายลายด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้น้องน่ารักน่ารักเห็นไหมเนี่ยตรงแก้ม
แล้วมีพรีเซนเตอร์
โอ้ใช่แล้วนะคะแล้วดิฉันก็ทำตามอยากน่ารักแบบน้องบ้าง
นะฮะแล้วก็แบบ นี่เขามีลายตรงแขนด้วยเห็นหรือเปล่า
อ๋อมีตรงแขนด้วยนะคะมีหลายลายให้เลือกนะคะ น้องเขามีลายนี่ไหน 3K มีไหม้ตรงไหน
โอ 3K มีไหม 3K มีไหม
อ๋อมีลายอยู่ด้านในนะคะให้เลือกมากมายเลยนะสำหรับบูธนี้
ครับผมนะฮะอ่ะยังไงก็ใครที่อยากจะมา
ค่ะ
paint เนี่ยตรงนี้นี่ข้างหลังยัง paint กันอยู่นะฮะไม่เชื่อลองดูก่อนที่เราจะไปบูธต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ
และตอนนี้นะฮะข้างในนี่ได้ยินเสียงแล้วน่าจะสนุกสนานแล้ว
ใช่เสียงเพลงเลยทีเดียวนะคะ
เอางี้เดี๋ยวเราเข้าไปดีกว่าแต่ว่าเราไปกันสองคนมันเหงาๆนะ
ใช่แล้วนะคะวันนี้ขอ
ขอควงขอควงนิดนึงขอควงนิดนึงนะเราตามไปเลยดีกว่าครับ
ควงนิดนึงนะคะ ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ล้ำหน้าก็ชัดเจนครับล้ำหน้าอยู่ครับ แต่ก็ ข้ามไปยิงได้ดีครับเนี่ย จับขวาแล้วตวัดด้วยซ้ายเข้าประตูด้วยครับ ล้อเซน จะเล่นต่อครับล้อเซนขึ้นมาเอาไปครับ
วัตถุประสงค์ของงานก็ไม่มีอะไรมากครับ เนื่องจากพันธมิตรที่กล่าวนามมานี้เองเนี่ยนะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมแฟนคลับ โดยเฉพาะลิเวอร์พูลนะครับเราก็เลยคืนกำไรให้กับแฟนคลับลิเวอร์พูลที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ หรือได้ดื่มผลิตภัณฑ์นะครับ ได้มาพบปะสังสรรค์ปาร์ตี้การร่วมสนุกสนานในการเชียร์บอลหงส์แดงด้วยกันแล้วกล่าวขอบคุณแขกทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ใครไม่อยู่นะเราถือว่าฉลาดสุดนะใครไม่อยู่ถือว่า
At the end of the road, there's a golden sky
โอ้โห เล่นฟรีคิกมาพอดีครับแล้วก็เป็นโทนี่เหลี่ยมนิดนึงครับโอ้โห
055697 ครับ ฮัลโหลครับ
เทเลยเทเลย
น้ำมะนาวพร้อมดื่มเฟรซ พลัส
At the end of the road, there's a golden sky.
ใครจะดูเพลงนิวเนี่ย
นะฮะวันนี้ก็จบกันไปด้วยรอยยิ้ม
ใช่แล้วนะคะ สกอร์ 2-1 แบบว่าฟินมากเลยนะคะแล้วเสียงเฮดังมากเลยอ่ะ
ฟินเฟอร์ฟินเฟอร์นะฮะก็ชนะแมนซิตี้ไป2-1
ใช่แล้วนะคะ
อ่ะวันนี้ยังไงขอบคุณกันก่อนนะกับสปอนเซอร์ใจดีที่ทำให้พวกเรามีรอยยิ้มกันแบบนี้นะครับคาร์ลส์เบิร์กไทยโดยบริษัทสิงห์
ค่ะ
คอร์เปอเรชั่นจำกัดครับ
ค่ะ 188ASIA ค่ะ
ALCATEL onetouch ครับ
น้ำมะนาวพร้อมดื่มเฟรซ พลัสค่ะ
ครับผม 3K พลังหงส์แดงแรงระดับโลก
และนะคะชมรมลิเวอร์พูลไทยแลนด์ค่ะ
ใช่แล้วนะฮะรวมไปถึงร้านดีๆสวยๆที่เห็นอยู่ข้างหลังของเรานี้ด้วยนะฮะกับ Mind Story ครับผม
ใช่ ค่ะและขาดไม่ได้เลย
ไอมิวสิคเอนเตอร์เทนเมนต์
ใช่แล้วนะคะมันจะไม่มีงานดีๆอย่างนี้แน่นอนนะคะเจอกับพวกเราในครั้งหน้าเนาะ
กรุงเทพนะยังอยู่กรุงเทพ
โอ้ยังอยู่ในกรุงเทพเหมือนเดิมนะคะเป็นนัดสุดท้ายเนาะ
ใช่แล้วนะฮะอ่ะอยากจะได้รอยยิ้มแบบนี้อีกเหมือนกันแต่ว่าติดตามกันให้ดีนะส่วนวันนี้ผมเลิฟเดนายพัทครับ
ค่ะ ค่ะและดิฉันค่ะสายป่านสิริการดาค่ะ
นะฮะคงต้องลาทุกคนไปก่อนนะฮะด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เย้ ชนะ